กินปิ้ง ไลฟ์ก็ยากยากพี่น้องโฟนเก่า บ่มีงบประมาณ YouTube ก็บ่ผ่านปานนี้สามปีละ ก็เลยบ่มีงบประมาณสิซื้อโฟนหน่วยใหม่ จักสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ด YouTube นี่ก็ได้ ยากแท้ๆ จ่มก่อน เฮ็ดหยังก็บ่มีคนเบิ่งนอกจากเราไปเบิ่งหมู่หมู่มาเบิ่งโตคันมื้อใดเรา busy บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้มาเบิ่งเราเออ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าบ่มี บ่มีหยังล่ะวะบ่มีผู้ติดตาม เป็นตาอีตนตัวเองเฮ็ดแล้วก็ได้ บ่จักสิเฮ็ดอิหยัง จ่มแหน่เด้อ มื้อนี้นั่น มาเด้อปิ้งบาร์บีคิวพี่น้อง ปิ้งกระดูกข้างหมู ปิ้งข้าวโพด แล้วก็ปิ้งอันน่ะไตไก่เออ หัวใจไก่ซั้นดอก ไหม้เบิดแล้วล่ะ มันสิไหม้เบิดแล้วเดะนี่ บ่แม่นมันสุกแล้วบ่ เออ เอา มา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 พี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วล่ะ แดง ดำเบิดละ อุ้ย มันไหม้ก่อนสุกแล้วเดะนี่ เออสุกแล้ว